ขี่ไปตามถนนดีกว่านะครับ รถถัง แล้วมีคนอยู่แถวนี้ด้วย อันนี้ตอนโปรเจกต์นี่ต้องใช้ตังค์ทำนะครับ
โอ้ยเปิดประตูไม่ได้
อ้าวกำ ข้างนี้เปิดไม่ได้เหรอครับ ไปก่อน